น่าจะกลืนน้ำลาย เสียใจด้วยนะ
พ่อผมกินน้ำแน่พ่อ
หนดเสียหนดแหนมเออ
พ่อกินน้ำแน่
เออ
โอ้ยเนาะ
เออเกิดขึ้นมาดูเออชีวิต
พ่อกินน้ำแน่
เออเบื่อน้ำโอ้ย
กินน้ำแน่พ่อ
โอ้ยเออสุดแสนที่ทรมานโอ้ยกินชีวิต
โอ้ยหอมแห้งนี่พ่อ พ่อกินนี่หยังมา โอ้ยเดี๋ยวตัวลิงนะบ่ เดี๋ยวตัวลิงบ่
อร่อย
เดี๋ยวตัวลิงบ่พ่อ
ตัวน้ำไหมตัวน้ำ
โอ้ยลิงอยากกินน้ำแน่ พ่อลิงกินน้ำแน
ดมดมดม่ดม อือหือ
เฮ้ย
ว่าเลียลิ้นเข้าไปเลียเข้าไปลิ้นนะ
เจ้าเพศบาปไปไถพ่อ
ลิ้นเลียปากดมดมเอาดมดมดมเอาสุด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 
อืมเจ้าอย่าทายข่อยหลายแม่ <laughs> ข่อยอย่าอาย พี่พ่อใจดำ พี่พ่อใจดำแห้ง โอ้ย เสียใจเลย
อืมแต่เขาบอก
โอ้ยน้ำตาไหลแล้ว
ไม่ได้กินน้ำ
โอ้ยเหลือตนเด้